วันนี้ผมจะพามาเก็บลองกองนะครับเนี่ยลองกองที่สวนเนาะ ผมเอามอเตอร์ไซค์มานะครับเนี่ย ช่วงนี้ขี้โคลนเปื้อนหมดเลยเนาะฝนตกทุกวันเลยเนาะ บรรยากาศในสวนผมนะครับนะ ผมเพิ่งมาฉีดยาเมื่อวานนี้เนาะฝนตกเนาะ ช่วงนี้งานที่สวนเยอะมากเลยเนาะวันนี้ก็ ไปฉีดยาข้าวโพดมาเนาะ ไปครับ ไปดูลองกองกันนะครับนะ เนี่ยครับบรรยากาศที่สวนผมเนาะเพิ่งทางปลาไปแล้วก็มาฉีดยาเนาะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยเนาะ อยู่บนข้างบนนู้นนะครับนะ เพิ่งฉีดยาส้มมะข้ามไปเนาะข้างบนนู้นนะ ฉีดยาส้มมะข้ามสองวันเลยนะครับเนี่ย ออนแอร์เลยครับเนี่ย นี่เนาะเมื่อวานเนี่ยผมมาฉีดยา มะข้ามข้างบนนี้นะครับปลาลกมากเลยเนาะ ฉีดเสร็จพอดีฝนตกพอดีนะครับนะ ลองกองมันก็เริ่มสุกแล้วเนาะครับนะ เดี๋ยวถ้ามาเก็บช้ากว่านี้เนาะผมไม่ได้มาทวนเนาะ ช่วงนี้แมลงมันลงเยอะเลยเนาะเราต้องมาเก็บเนาะ เดี๋ยวมาเก็บมาเก็บให้มัน เอาไปเขาเรียกอะไรอะ ให้มันลืมต้นก่อนเนาะแล้วค่อยกินเนาะ ดูด้วยครับนะ โอ้โหกรรไกรผมอะ <laughs> ดูสภาพกรรไกรตัดขาดหรือเปล่านี่เนาะ เห็นบ่เนี่ยมันมันนอนลงเนาะ มันร่วงเต็มเลยนะครับเนี่ยนอนมันลงเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตัด ที่ผงใหญ่ๆไปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่ได้กินนะครับเนี่ย เนี่ย ผมจะมาตัดเลยเนาะ ผมตัดเอาหมดเลยนะเนี่ย เพราะว่าส่วนนี้อยู่ไก่เนาะ เดี๋ยวเราบ่ตัดเดี๋ยวเรา บ่ได้กินนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดผงใหญ่ๆไปเนาะ ผงใหญ่ๆไปก่อนเนาะ อืมโอ้เห็นบ่ หล่นด้วยครับเนี่ย ตัดให้มันลืมต้นสักหน่อยเนาะ แต่ผมก็ว่ามันว่านอยู่ด้วยครับเนี่ย แต่มันแรงมันลงเนาะ มาฉีดยาแมลงไปซ่องรอบด้วยครับเนี่ย อืม อืม เห็นบ่ เห็นบ่มันเน่านะฝนตกมาใส่มันด้วยครับเนี่ย เน่าจังเลยอะ แต่ก็พอได้กินอยู่นะครับเนี่ย ถ้าถ้าอยู่ไกลบ้านอ่ะผมจะยังบ่มาตัดเนาะ อันนี้มันอยู่ไกลบ้านด้วยครับเนี่ย ปีที่แล้วนี่ได้ซ่องพวงนะ <laughs> ต้นเนี้ยได้ซ่องพวง นอกนั้น มันบ่ออกนะครับเนี่ย ทีนี้ผมจะมาตัดเร็วหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเอาไป ให้มันลืมต้นก่อนเนาะแล้วค่อยกินเนาะ หล่นทิ้งเบิดเนาะ นอนมันลงด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปตัดต้นนู้นต่อนะ ผมจะตัดแต่พวงใหญ่ๆไปเด้อ พวงใหญ่ๆเนาะ มันร่วงเนาะนอนมันลงเด้อครับเนี่ย แต่อันนี้ยังบอกแก่เนาะ อันนี้ยังบอกแก่ผมก็ยังบอกตัดนะ ยังเคี่ยวอยู่เนาะ ฝั่งนี้ยังบอกค่อยแก่เนาะ ร่วงหมดเลยอะ มีนอนเนาะ ดูเด้อครับนะพวงบักไงเลยเด้อครับบ่ ว้า อุ้ยพวงนี้พวงไงคักเลยเนาะเนี่ย เบิ่งข้างในใช่ว้า ลูกบักใหญ่เลยเด้ออันนี้ให้เดี๋ยวจัก สามสี่บาทเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัดเนาะครับต้นเนี้ย ว้า พวงแน่นๆเลยนะครับเนี่ย พวงแน่นๆเลยนะครับว่า เห็นว่ามันเน่าครับเนี่ย อันนี้ยังไม่ค่อยสุกดีเนาะฟังเนี่ย ฟังนี้ผมจะตัดไปให้ให้หมดเลยเนาะ มันบ่ได้กินเนาะเน่าทิ้งหมดเลยนะ มันถือว่ามันสุกแล้วเนาะ แต่มันยังไม่งอมด้วยครับเนี่ย มันยังบ่ลืมต้นนะเนาะ ถือว่าเรื่องแล้วเด้อ โอ้ฝั่งล่างนี่แน่นอย่างเลย พวงแน่นแม่นเลย ตัดพวงน้อยไปก่อน <laughs> บางอันมันก็ยังบ่สุกแค่เลยนะมันออกมาพร้อมกันเนาะ ตัดได้ประมาณนั้นเนาะ ผมจะเอาไปประมาณนี้พอเนาะฝนตกแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ฝนตกเลยเนาะเห็นปะวะ ได้ประมาณนั้นเนาะ ฟังต้นนู้นน่ะบ่สุกสักอันเลยเนาะผมจะมาตัดต้นนี้ก่อนเนาะต้นนี้ก็ตัดอย่างบ่เบิดนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันจะร่วงหมดเนาะมันร่วงเนาะมันเป็นไรไม่รู้เนาะ ได้ประมาณนี้นะครับนะ พอแล้วเนาะ ได้ลองกองไปกินแล้วนะครับนะ ไปแล้วครับเนี่ยฝนตกแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศเนาะมาฝนอย่างบ่ตกเลยอะ ตัดได้แป๊บเดียวฝนตกแล้วนะครับนะ ได้ลองกองไปกินแล้วนะครับนะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย